เอาเช้าแล้วเดี๋ยวมันนี้จะไป ไปกู้เบสครับผมแล้วจะให้เบิ่งผลงานเมื่อคืนก่อน นี่ครับอันนี้คือผลงานเมื่อคืนโอ้ตุยไปตัวหนึ่ง หายไปตัวหนึ่ง
ขอหน่อย
ทั้งคืนเลย ตุบต่ำตุบต่ำ <laughs> เดี๋ยวเรื่องเช้านี้ครับผมสิหมานคือเมื่อคืนป่ะ วันนี้ตื่นสวยครับผม ปกติไปยกตั้งแต่ตีสี่ครับนี่ฟ้าเริ่มแจ้งแล้ว
ตีห้าครึ่งอะ
<laughs> สองโมงแล้ว นี่ ไปมารอบนึงแล้วครับผม ตำรวจไล่ตำรวจไล่เลยเฝ้าแล่นกลับนี่กูมาได้จากคันที่สองสี่หกประมาณเจ็ดแปดคันครับผมด่านมันปลาดุกมันตัวนึง นี่ตำรวจไล่ไปกูไหม
หากินข้างบ้าน
มันบ่ไปไกลดอก นี่มองนี้ครับนี่ ว่าสิมาแก้มือใหม่นี่ เบ็ดหาย หายสาบสูญแล้วหาบ่พอเลย เอ้ย เอ้ยหมด โอ้ยหมด หมด
หมดขึ้นขั้นเบ็ดนะ
มันคือขั้นเป็ด ขา อืมถ้าบ่มีหยังเกี่ยวเลยตายเด้ เก็บแต้มตัวที่สองเช้านี้ ปลาดุกฟองบ่ตาย นี่ โอ้มันมันหมุนจนเบ็ดสิขาดเลย
อืม
น้ำขึ้นกับตึกปลาเข็งอย่างนี้ นี่เก็บแต้ม ตัวที่สาม
ลมอะมันนี่
มีลมหนาวแล้ว บ่ได้พัดแต่ความหนาวมา พัดเหงาเข้ามาอยู่ในหัวใจ ทำอะไรแค่นี้
หนาวแล้ว
ทางไป เบ็ด
ไป
มันก็หอบ
ไปหมด
นี่นี่ครับเนี่ย เว้ยตัวนี้งู โอ้ยตัวนี้ถึงงู
งูยังล่ะอุ้ย หอมไม่เอาไม่เอาหยุดหยุด อีนี่หยุด
โอ้ย
ตกไงเลย
ตัวเมื่อคืนนี้ใช่ไหม
หอม ตายยัง
หมอปตาย ตัวนี้ถึงงูผม
เห็ดหอมถอยลูกไม่เอา ดูหน่อยมันอ้าปากแล้วลูก อืองูหยังนี่
งูกัน งูหยังครับนี่
มันมามันมากินปลาไหม
นี่เบิ่งครับ งูหยังจั่งซี้วะ
หอมถอยถอย ถอย
งูหยังแบบนี้ บ่บ่จักคือกัน
อือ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 แต่ย่านเว้ย โอ้ย
งูเต่าบ่
หอมหนูฟังมีหน่อยลูก มีตีนะ
เงียบนี่ บ่ได้รู้บ่นะครับนี่งูหยังครับนี่มันกินปลางูเต่าบ่ บ่บ่แม่นงูกินปลาแท้แหละ งูเต่าก็ บ่เห็นบ่เคยเห็นแบบนี้นะ เขายังย้านงูอยู่เพิ่นได้สิปลดแล้ว ตัวนี้ขาวเป็นแหลมปลาเข็ง แปลกคือกัน ยังครับหรือเปล่า
ทำไม
นี่เบ็ดใกล้สิหมดแล้วครับนี่ เช้านี้คือบ่หมานเลยวะ โอ้ย อืม คืนก็ส่งหมานอยู่ ครับ ไปรอบค่ำรอบใหม่ หมดปลาแล้วบ่วะ คือเงียบตอนนี้ นี่ตัวนี้ดึงครับ ปลายังน้อนี่ อ้าย ปลาเข็ง อืม
ปลาหมอ
ใส่นี่ก็ บ่ติดดอก เอออื้อหือจั่งซี้ปลาหมอนี่
ปุ่นตัวข้างหน้ากระดึง
เรียบหมดแล้วครับ บ่หมานเลยเช้านี้ อือหืออื้อหือ อืม ผลงานหนึ่งวัน งานหนึ่งวัน
ใส่เบ็ดมือหนึ่ง ได้ส่ำนี้ ก็สิมีอีกส่วนหนึ่งที่ผ่ายัดใส่ตู้เย็นไปแล้ว
อืม
เนื่องจากมันตาย
ไม่ตาย
เบ็ดหกสิบพันโอ้ไปแล้วนั่นปลาค่อใหญ่ พอได้อยู่เดะล่ะ
เย้
เอาเอาเอา เอา
เอ้า
เป็นช้อนเอา ตกน้ำเดี๋ยวนี้ล่ะเอา
แม่
มันก็จับยากเสียละ
จับให้อย่า